ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ แฟนๆ FC นะครับของสายฝนคนหลังเขานะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้เฮาก็ มาร่วมด้วยช่วยกันครับ พัฒนาหมู่บ้านครับ บ้านฉานเรนครับ หมู่10ครับทุ่งตะโกครับอำเภอทุ่งตะโกครับจังหวัดชุมพรครับผม มื้อนี้เฮาก็ร่วมด้วยช่วยกันมาหลายคนครับเฮาก็ได้ ซอยกันครับพัฒนาหมู่บ้านครับ ตอนนี้กลุ่มของสายฝนคนหลังเขานะครับเนาะ ก็มีทีมงานของเฮาครับ ครับ นี่ครับทีมงานของสายฝนคนหลังเขาครับตอนนี้เฮาอยู่ ควน ลุงเกียบนะครับเนาะ แล้วก็ทีมงานเฮาก็มาซอยกันทุกคนครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่ครับผม โอเคครับ เพื่อสิหมู่บ้านเฮาสิได้สะอาดครับนี่ครับบางหินครับผม ครับทีมงานของเฮาครับ มาละกันอยู่2 4 6 8 10คนครับ10คนครับทีมงาน มีอีกทีมงานหนึ่งอยู่ฝั่งอีกคนหนึ่งครับมีหลายทีมงานอยู่ครับ ตอนนี้ทีมงานของเฮาแบ่งทีมกันมาครับ เพราะว่า เฮาพัฒนาอยู่จุดเดียวมันก็ จะบ่เสร็จง่ายครับเฮาต้องซอย ครับเฮาต้องซอยกัน หลายๆจุดนะครับเนาะเพราะว่า หนทางเฮาสิได้ เสร็จเร็วๆนะครับเนาะรวมด้วยกันมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่29นะครับเนาะ เดือนเมษายน2565ครับผม ทีมงานของเราครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับทุกคนครับ ขยันขันแข็งครับ หมู่บ้านของเราสิได้สะอาดครับผม นี่ครับบางฮิตกับอยู่นี่ครับผมอันนั้นพอคิงครับเทียนครับ อันนั้นบอชานครับพระคุณครับผู้ใดออก
นาทิน
นาทินแล้วก็
บ่อถวม
แล้วก็
พี่นุ้ย
หนุ่ยครับผม มาร่วมด้วยช่วยกันครับ ตอนนี้ ถนนหนทางของเราตอนนี้ก็เริ่มสะอาดสะอาดกันแล้วครับผมเพราะว่า ต่างคนก็ต่าง ขยันขันแข็งครับช่วยกันทุก ครับฝีมือครับ อันนี้กับผมเนี่ยก็มือเลื่อยครับ แต่ ตัวของผมเนี่ยเป็น เครื่องตัดหญ้าครับผมเครื่องตัดหญ้าครับ ตัวนี้ก็ เมื่อกี้ก็ ตัดหญ้าจุดนี้ใช่ครับ แต่ว่ามาถ่ายคลิปก็เลยต้อง ปลดเครื่องตัดหญ้าเขาออกกันครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวเรา ขอถ่ายคลิปประมาณ สัก นาทีจัก10 นาทีเนาะคลิปนี้ขอเอา10 นาทีครับเพราะว่า สิได้ ส่งให้ พี่น้องเราได้ชมกันทุกคนนะครับเนาะเพราะว่า มื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับ เดี๋ยวเรามารวมด้วยช่วยกันครับ บรรยากาศข้างนอกครับ ตอนนี้ก็ เมฆครึมๆนิดๆครับผม เดี๋ยวขอหยุดวิดีโอก่อนครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้อง ไปซอยกันตัดหญ้าก่อนครับผมเดี๋ยวก็สิถ่ายต่อครับผม ครับผม แล้วถ่ายต่อครับบัดนี้เฮาก็ ทีมงานของเฮาได้ หม่องนี้เฮาก็ได้สำเร็จไปแล้วครับควนนี้เฮาก็สิขึ้นไปข้างบนนะครับเนาะ ตอนนี้ ผมลงมาเอารถนะครับ รถเฮาจอดอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวเฮาต้องตามทีมงานเฮาขึ้นไปอีกครับ รถเฮาอยู่ข้างล่างครับผมโอเค เดี๋ยวก็สิขึ้น ไปลุยต่อข้างบนครับ ซอยเฮือนเฮายังบ่ได้ ตัดอยู่ครับบ่ทันได้ถึงครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขอสต็อปขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับผมสิขับรถกันครับผม ขับรถไปนำท้ายไปนำครับผม ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นควนลุงเจี๊ยบเนาะครับเนาะ แต่บ่เครื่องผมเครื่องตัดหญ้าผมอยู่นี่ครับ เอาขึ้นรถไปเลยครับ นี่ทีมงานเขาครับผม ป๋าหำครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาจอดรับทีมงานเขาครับป๋าหำกับป๋าลิ้นครับผม เดี๋ยวเอาเครื่องขึ้นรถครับ เจ็บ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาเครื่องขึ้นรถนะครับ ทีมงาน ของเขาได้เดิน หน้าล่วงหน้าไปแล้ว ประมาณ20คนครับตอนนี้ทีมงานของเขามาเพิ่มอีก เยอะแยะแล้วครับวันนี้ครับ หลายคนนะครับนาเรียนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับอยู่ในทีมงานคนสายฝนคนหลังเขาครับผม
ครับผม
เอ้ยเอาแมสออกนะนี่ แมสออกเหมือนกัน
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวเรารวมโดยช่วยกันครับเขาสิ ขึ้นไปข้างบนต่อครับ <laughs> อันนี้ปลาหำนะครับ ไปเฮากะสิ เดินทางต่อข้างหน้าครับผม ปลาหำอยู่ข้างหลังเด้อจับเครื่องเขานำ เดี๋ยวหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวครับตอนนี้เฮาได้4 นาที ถ่ายต่อครับถ่ายต่อ ไอ้เบิ่งมีปลาครับเบิ่งมีปลาครับพี่น้องก็เห็นว่ามีปลาครับ นี่ครับผม ทีมงานน้องเฮามาพอบอกมีปลาครับขนุนปลาครับ
กินได้แต่มันเปรี้ยว
นี่ครับ
มันเปรี้ยว
สัตว์ป่ามากินครับพวกคางพวกอีเห็นพวกนี้ครับ พวกลิงพวกคางนี่ชอบมาเลยครับขนุนป่าครับ แต่ว่าอยู่นี่มันมาอยู่น้ำสวนยางนะครับเพราะว่าป่าเขาเห็ด <laughs> สวนยางหมดแล้วครับตรงนี้ครับตอนนี้ทีมงานเฮาก็บุกเบิกมาได้ ไกลพอสมควรครับรวมโดยช่วยกันครับ นะครับขนุนป่าครับเดี๋ยวไปซูมภาพไปถึงๆ ชืบ
อยู่ตามในป้าหน้าถ้าว่าค้างนะ
ครับ พวกลิงคางครับพวกกระจงพวกนี้ครับสัตว์ป่านี่มักแห้งครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆสักหน่อยครับ โอ้โดนเต็มเลย กระรอกก็กินเลยครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับข้างในก็เป็นคล้ายๆบักหมี่นะครับนี่ เน่าแล้วครับตัวนี้ ครับผมเฮาสิเดินทางต่อครับ ตรงนี้เฮาก็เกือบ บอดไปแล้วครับตรงนี้สำเร็จไปอีก หลายเติบครับ ไป เอาของล่วงหน้าไปเลยครับผมเพราะว่าตรงนี้เขาก็ทางเรียบร้อยไปแล้วครับ นี่ครับหมู่บ้านของเราสะอาดสะอาดนะครับบ้านนี้ รวมโดยเชียร์กันครับหลายคนครับ ไปขึ้นรถไปน้ำบ้านนี่ มา นี่แหละโอเคครับตอนนี้ ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวถ่ายต่อครับหมูยี่ห้อก็ได้ มาถึงซอยบ้าน ในซอยนี้ทางสิไปหกเคยครับผม บ้านก้อยบ้านเทียนครับไปข้างหน้าครับร้านค้าเจน้อยครับข้างในนี่ครับ ก็รวมด้วยช่วยกันกันมาถึง นี่แล้วครับผม ตอนนี้เขาก็ เครื่องตัดหญ้าเขามีตอนนี้ จากเครื่องของผมนะครับเครื่องนึงแล้วก็ อาลินครับปาลินครับ อันนี้ก็ โอ้ ไปด้วยนี่ครับ สวัสดีครับตอนนี้ขอไปตากล้องนะครับตอนนี้ครับ <laughs> นี่ครับบอสโซ่ครับบอสโซ่ข้างเข้าครับ รวมด้วยช่วยกันครับ รวมด้วยช่วยกันหลายคนครับวันนี้ ตอนนี้บอสโซ่ครับเดี๋ยวนะครับบอสโซ่ครับผม คนรอประจำหมู่บ้านครับ อันนี้บังงอครับบังงอ โอ้ยบังงอก็เข้าไปสินะครับหน่วยก็กำลังจอครับอีกประมาณ อีก2 เดือนครับ2 หรือ 3 เดือนสิได้กินอยู่ครับผม โอเคครับตอนนี้เขาก็ เดี๋ยวลุยงานต่อไปครับ บายนี้เขาก็ได้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณนะครับที่ คอยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับคนหลังเขาไอสายฝนคนหลังเขานะครับเนาะเดี๋ยวจะไปลุยงานซอยหมูต่อครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม โอเคครับได้8 นาทีแล้ว ได้แล้วครับบัดนี้